วันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับน้องเตชินกันสักหน่อยไหนๆพรุ่งนี้ก็เป็นวันเด็กแห่งชาตินำเสนอเรื่องเด็กนะคะ น้องเตชินนะคะ เป็นมัคคุเทศก์น้อย เรียนอยู่ชั้นป.1 เท่านั้นคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าพกพาความสามารถในการพานักท่องเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวบนเขายายเที่ยงแถมยังอธิบายแหล่งท่องเที่ยวทุกจุดได้อย่างชำนาญด้วยค่ะ
ของขายไปขายที่ตลาดตามทึกถึงตองเที่ยงทุกวันครับ แล้วชาวบ้านแถวนั้นก็เรียกว่ายายเที่ยงครับ หลายปีต่อมายายได้เสียชีวิตลงครับ เลยตั้งอนุสรณ์เขาลูกนี้ว่า
โอ้โห พูดจาฉาฉานน่าฟังค่ะ นี่คือลีลาของมัคคุเทศก์น้อยค่ะ
ชื่อยาย
แห่งเขายายเที่ยงค่ะ
ทุกๆวันยายจะเก็บ
น้องเตชินนะคะ
ผลไม้ในป่า
หรือว่าเด็กชายสราวินวังหอมค่ะ
และรวมผลผลิต
นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนนิยมมิตรวิทยาคารค่ะ
ที่ยายปลูกเอาไว้ไปขายที่ตลาดสามชุกนะครับ
พิกัดอยู่ที่ตำบลคลองไผ่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะคะ
ปัจจุบันเรียกว่าตลาดปากช่องนะครับแต่ที่การถูกป่า
แม้จะอายุแค่ 7 ขวบค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าลีลาการพูดของน้อง
ปลูกข้าวปลูกปลา
เตชินนี่นะคะโอ้น้องเตชินพูดจาฉะฉานคล่องแคล่วสื่อสารโต้ตอบกับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีแถมน้องยังมีความน่ารักสดใสสมวัย
สามขอเสนอขอเตือนเมืองนครที่ 12 นะครับเจอน้ำแมวที่นี่ครับ
สไตล์แบบลูกทุ่งบ้านๆนะคะแฝงไปด้วยความกระฉับกระเฉง มีความมั่นใจในตัวเองแบบนี้ค่ะ โดยน้องเตชินนะคะคุณผู้ชมน้องก็จะขึ้นรถสองแถวมาพร้อมๆกับนักท่องเที่ยวแบบนี้เลยค่ะทีนี้เมื่อมาถึง ทางเข้าผายายเที่ยงเนี่ย น้องเขาก็จะเดินนำทางให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเที่ยวชมตามเส้นทางธรรมชาติต่างๆที่มีทั้งต้นไม้นานาพันธุ์หายากนะคะ นี่และถ้าใครอยากจะปลูกป่าลอยฟ้านะก็มีเมล็ดพันธุ์ไม้ไว้ให้บริการค่ะคุณผู้ชมยิงหนังสติ๊กปลูกป่าก็มีกิจกรรมแบบนี้ด้วยนี่แบบนี้เลยยิงเข้าไปแล้วถือเป็นกิจกรรมที่ทำให้เพลิดเพลินได้เป็นอย่างมากเลยละค่ะ น้องเตชินเล่าให้ทีมงานฟังด้วยนะคะว่ารู้สึกสนใจค่ะแล้วก็สนุกนะคะที่ได้มาเป็นไกด์นำเที่ยวเพราะว่าน้องเนี่ยชอบดูธรรมชาติแล้วก็คุ้นเคยกับที่นี่เป็นอย่างดีตอนแรกนี้นะคะก็ติดตามมากับพี่ๆที่เป็นไกด์นำเที่ยวก่อนนะคะจากนั้นเนี่ยน้องเตชินก็จะจดจำคำพูดแล้วก็ข้อมูลต่างๆท่องจนขึ้นใจเลย
เจอน้ำแมว
เมื่อลองทำได้ไม่นานค่ะน้องเตชินบอกว่า ชอบมากๆเลยนะคะจึงพยายามมาทำหน้าที่ทุกวันในเวลาว่างนะคะแล้วก็หลายครั้งค่ะนักท่องเที่ยวก็ใจดีนะคะให้ทิปเป็นกำลังใจด้วยนะคะจึงทำให้น้องเตชินเนี่ยมีเงินค่าขนมติดตัวไม่ต้องไปรบกวนคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะน่ารักจังเลยค่ะน้องเตชินค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ